ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับมาในกระบอกของผมอนุวัฒน์อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องเล่นแบบ สุดพิสดารนะฮะ สร้างไม่นานครับสร้างแป๊บเดียว นะฮะมันไม่รู้ว่าพิสดารไหมนะครับ ดูครับดู หลักสูตรการทำเหรออืม เบ็ดขึ้นกัน นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ทำยังไงอ่ะทำทุกคนถามทำไง ก็วางนี้ไปก่อนครับ วาง วางเอาผมทำให้ดูเลย เออใกล้ๆก่อนแล้วมันแหละ ไอ้คนวางอย่างนี้นะฮะ วาง วาง จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ ตามใจ ตามใจชอบนะฮะเราเอาแค่นี้ก็แล้วกัน นี่ นี่ วางอันนี้ sticky piston นะฮะ วางสลาม ต่อไปวางสลามแล้วก็วางนี่ วางนี่ วางบล็อก วางบล็อก เอ้ยยาหมด อาจจะเอานางหาย แล้วก็วางเข้าไปนะฮะวางวาง วางเข้าไป วางเข้าไปวางเข้าไป นี่เนี่ยวางเข้าไป วางเข้าไป วางเข้าไปแล้วก็ทุบหินด้านล่างออก เสร็จแล้วฮะแค่นี้แหละ นี่ ขึ้นขึ้นขึ้น จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงเสร็จแล้ว มันจะไปยากอะไร นี่ ไปก็วาง redstone torch นี่แค่นี้เอง จะไม่ได้ยากอะไรมัน นี่ไง ถ้าอยากจะเอา เอ็น พี ซี ไปยืนก็ยืนได้ เอ็น พี ซี Manager แทนนั่นเลย เอ็ม เอ็น พี ซี วาง วางยักษ์ชิบหาย นี่ไงสลับกันได้เลยเนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยว เอ็น พี ซี จะบาดเจ็บหน่อย ไม่ เอาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ทุบ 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 ปิดไฟ เอาใช้เป็น เรือ เรืออยู่ไหน เอาเรืออยู่นี่ เราสามารถใช้นี้ปั๊มบันอัน อันอะไรนะ ปั๊มรางรถไฟอัตโนมัติก็ได้นะ แบบ infinity เลย ดูเรือ เรือก็ได้ เรือก็ดีด้วยซ้ำ เออ ดู ถ้าอยากให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมมาสอนสร้าง อืม ทำงานต่อไปเพื่อน นอนกัน ฝากนี้เขียนคำว่าสามเจ็ดศูนย์ไปนะมึง เป็นอะไรที่ล้ำค่ามาก เออจะกูตำรังหล่นใช่ไหมเนี่ย นะฮะ ก็เป็นอย่างนั้น แต่ แต่ว่าอันนี้เท่กว่า จึบ จึบ ปิ้ว ปิ้ว นะฮะ เติมเจ็บแป๊บ เป็นไปได้ก็อยากจะสร้างอีกลำหนึ่ง ผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะฮะ หลังผมจาก หลังจากผมสร้างนี้ไปเยอะๆแล้ว เอาละก็ขอกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัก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  บักขี้อะไรเนี่ยอ๋อ อ๋อ ทิ้งทุบทุบทิ้ง เขียอะไรเขียเขียนี่ใช่ไหม ลงทุบแม่ง เกินไปแล้วเกินไปแล้ว มาบงมาบักไอตัวนี้ แซ่บแหม ตึมตึม ตึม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  ไปแล้ว ว้าว เราก็คือขี่ได้แล้วเนี่ย เอิ่ม ขี่จะไปขี่มัน ขี่หน่อย นั่นแหละ โอ้ผมขี่มันได้ มันก็โอ้โห ก็จะลงจากเรือนี่ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ก็จะไปอยู่ช่องนี้ได้ไงเนี่ย อืม ไปแล้ว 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 โดน จะวางเรือไว้บนหัว เออเหอะ มันกันทีเดียวเลย ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อทำคลิปต่อไปหรือโปรโมทช่องอะไรติดต่อได้ทางใต้ล่างคลิปนะครับ เราจะเป็นคนเดอะฮักเว้ย เดอะฮักก็จะบอกสเต็งด้วยนะ เอาสเต็งมา สเต็งระยะหนึ่งอ่ะนี่ จัมโบ้ กันไฟ มีรีเจนตลอดเวลา มีพลังที่โคตรแข็งแกร่ง ยิน โดน โยน โยน ไปอีก โยน ทำสักพัก เอาจบยาอะไรไนท์วิชั่นก็เอา เพชรก็เอา นี่ก็เอา โยน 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 จะหักแบบไหนวะ ตบ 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 ไม่น่าใช้ยาเลย ยาอ่อนแอ มันก็จะเป็นเดอะเดอะแฟต ใช้ยาอะไรดีนะ ยาพิษได้ไหมเออยามีสุดแล้วยาพิษ เอายาพิษขนาดสามสิบวิไปกิน ให้ของดีเพื่อหาของดี เออ ให้แบบรัวๆ ยิงให้เลย ให้สติกับเจ้ากันแล้วกันนะ นะฮะ ผมก็เล่นอย่างนี้จนจะครบเลย สวัสดีหกสี่คนด้วย ปึ๊บหยุดแป๊บ คลิกคอมแป๊บ อยู่คนแล้วแหว เออกู กำลังเล่นสตรีม ในคอม ผมสามารถวิ่งผ่านโลกได้ โดยมีน้ำยาช่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตบบางทีหนึ่งมันนี่ เออ อืมอือหือ เอาดูกินเลือดแบบกินตีไปซะ เออ ให้ยาสติกับเจ้า อาจจะไม่จะบัว ไปซะ โอ้บัวเดอะแฟต